โดนครับโดนโดนโดนครับ โดนครับทุกคนครับ นั่นไงโดนแล้วครับ มาแล้วครับนานะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้เราจะไปตกปลากดกันนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวไหมครับวันนี้ โอเคครับถึงหมายแล้วนะครับแต่มีนานะ ทอดแหอยู่ครับ เดี๋ยวรอสักพักครับรอให้นานากลับก่อนครับ ได้ปลาตัวเล็กครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อเน่านะครับ ใช้เป็นเหยื่อเน่านะ ผมก็ไม่เคยตกนะครับเพิ่งตกครั้งแรกนะ ไม่รู้เขาเกี่ยวเหยื่อกันยังไงนะครับ มีนะท่านหนึ่งมาบอกผมเมื่อกี้ว่า วันสองวันก่อน เขาได้กันรอลุ้นกันครับ ว่าจะมีไหมครับเนี่ย คือเงียบแท้น้อ ไปเลย วันก่อนมาน้ำไม่เยอะขนาดนี้นะครับ วันนี้น้ำเยอะมากนะ นี่พระเอกของเรานะครับ เหยื่อเน่า เพิ่งตกครั้งแรกครับผมก็ ไม่รู้เขาเกี่ยวไง ผมไม่เคยเกี่ยว โดนครับ โดน โดน โดนครับ โดนครับทุกคนครับ นั่นไง โดนแล้วครับ มาแล้วครับ นานะครับ มีตัวครับ นานะ ไม่แห้วแล้วครับ หมานๆ ครับ หมานๆ กดเหลืองครับ กดเหลือง สวยๆ แล้วครับ เราลุ้นกันต่อไปครับทุกคน โอเคครับ ผมก็ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอิร์ทฟิชชิ่งตกปลานะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆ ด้วยนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับ ไปแล้วครับ